คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอ ให้มีการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำแหน่งบริหารระดับสูงรวม 4 ตำแหน่ง ประกอบด้วย นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์จากอธิบดีกรมการปกครอง ไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวง นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร จากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ไปเป็นอธิบดีกรมการปกครอง นายนฤชา โฆษาศิวิไลจากอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวง ร้อยตำรวจโทภพชนก ชลานุเคราะห์ จากผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ไปเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งนี้นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ยืนยันว่าการโยกย้ายไม่เกี่ยวกับการเมืองหรือสายสีน้ำเงิน แต่เป็นเรื่องของการทำงาน รัฐบาลถอนร่างพระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex ออกจากการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเดิมมีกำหนดจะเสนอในวาระแรกในวันที่ 9 กรกฎาคมแล้ว สาเหตุหลักในการตัดสินใจถอนร่างกฎหมายดังกล่าว เกิดจากความจำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจกับสังคมและประชาชนให้มากขึ้น เนื่องจากมีกระแสความเห็นที่แตกต่างและมีข้อขัดแย้งเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้ โดยรัฐบาลกังวลว่าร่างกฎหมายฉบับนี้อาจได้รับการโหวตคว่ำในสภา ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในรัฐบาลและเสถียรภาพทางการเมือง อดีตผู้ประกาศข่าวสาวได้ออกมาเปิดเผยว่าถูกสมาชิกวุฒิสภาล่วงละเมิดทางเพศ โดยได้เข้าแจ้งความและยื่นเรื่องร้องเรียนจริยธรรมต่อวุฒิสภาแล้ว โดยสถานที่เกิดเหตุเป็นคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านบางซื่อ ซึ่งนางสาวขวัญอ้างว่าถูกสวชักชวนไปทานข้าว แต่เธอปฏิเสธและขอเปลี่ยนเป็นร้านขนมแทน จากนั้นถูกล็อกตัวไม่ให้ออกจากรถ และถูกกระทำอนาจารในห้องพัก จึงได้ดำเนินการแจ้งความที่สน.เตาปูน เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา พร้อมยื่นเรื่องร้องเรียนจริยธรรมร้ายแรงต่อวุฒิสภา โดยมีหลักฐานทั้งคลิปวิดีโอและพยานบุคคล ผู้เสียหายยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดและไม่ขอไกล่เกลี่ย ขณะที่สวที่ถูกกล่าวหาได้ดำเนินการแจ้งความที่สน.ประเวศฐานหมิ่นประมาท โดยอ้างว่าถูกผู้เสียหายตามตื้อและปั่นป่วนความสัมพันธ์กับหญิงคนรักอีกคน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศอัตราภาษีศุลกากรใหม่ที่จะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2568 โดยประเทศต่างๆ รวม 14 ประเทศจะได้รับผลกระทบ สำหรับประเทศไทยจะถูกเก็บภาษีที่ 6% ซึ่งไม่แตกต่างจากการประกาศครั้งก่อนเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยทรัมป์ได้แชร์ภาพจดหมายที่ส่งถึงผู้นำประเทศต่างๆ ทั้งญี่ปุ่น เกาหลีใต้ มาเลเซีย คาซัคสถาน และบอสเนีย รวมถึงประเทศไทย กัมพูชา และเซอร์เบีย ซึ่งสินค้าจากประเทศเหล่านี้จะถูกเก็บภาษีในอัตราตั้งแต่ 25% ถึง 40% ขึ้นไป ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศ